ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คน
7 บุคลากรผู้ทรงคุณค่าของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ได้อุทิศตนพัฒนางานอย่างเต็มกำลังความสามารถ สมเกียรติ สมศักดิ์ศรีของสมเด็จพระยุพราช อันได้แก่ นางดอกไม้บริสุทธิ์ ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับส2เริ่มทำงานเมื่อปีพ.ศ. 2519 ที่สถานีอนามัยชั้นหนึ่งอำเภอเดชอุดม ในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ ปี 2521 ย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ปี 2527 ได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างประจำในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ ปี 2558 ได้ย้ายหน่วยปฏิบัติงานมาประจำที่งานธุรการ ฝ่ายบริหาร และย้ายมาประจำที่ศูนย์วิทยุและโทรศัพท์จนถึงปัจจุบัน
คนทั้งโลก
ภูมิใจที่ฟ้าลิขิตให้ได้มาทำงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมแห่งนี้ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของพระเจ้าแผ่นดินนะคะภาคภูมิใจที่ได้เป็นผู้ร่วมบุกเบิกโรงพยาบาล ตอนนั้นบิดาได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลแห่งนี้แหละค่ะ พวกเรารุ่นบุกเบิกนี่แหละค่ะได้ไปช่วยงาน ทั้งที่บ้านอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เอาศพบิดาไปบำเพ็ญกุศล พวกเรารุ่นบุกเบิกก็ตามไปช่วยงานนะคะ สมัยนั้นหัวหน้าเกรียงศักดิ์มณีปกรณ์เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ซึ่งได้นำพาพี่น้องเจ้าหน้าที่รุ่นบุกเบิกนี่แหละค่ะไปช่วยงานศพบิดาของดิฉัน อันนั้นคือความภาคภูมิใจ สิ่งที่อยากฝากก็คือฝากน้องๆรุ่นหลังนะคะ ทุกฝ่ายทุกงานว่าอยากให้น้องรักและรับผิดชอบงานในหน้าที่ที่ท่านได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถนะคะ อยากให้บริการผู้มารับบริการทุกท่านที่เข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลของเราพึงพอใจนะคะ อันนี้คือฝากจริงๆนะคะ
นางอุทัยวรรณขวัญโน ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขปฏิบัติงาน เริ่มทำงานเมื่อปีพ.ศ. 2519 ที่สถานีอนามัยชั้นหนึ่งอำเภอเดชอุดม ปี 2521 ย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ปี 2523 ได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างประจำกรมอนามัย ทำงานที่ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพ และทำงานที่กลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัวและชุมชน ปี 2556 ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ปฏิบัติงานที่งานเยี่ยมบ้าน กลุ่มภารกิจด้านบริการปฐมภูมิ ทำหน้าที่ออกเยี่ยมผู้ป่วยโรคไตร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพจนถึงปัจจุบัน
ได้ทำงานที่บ้านเกิดค่ะ โดยได้ให้บริการสุขภาพกับประชาชนในเขตบ้านเกิดของเราค่ะ ก็เลยมีความภาคภูมิใจมากค่ะ การทำงานของเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ขยัน แล้วก็อดทน มันจะทำให้เราทำงานได้ โดยไม่มีปัญหาและอุปสรรคใด ๆ ค่ะ
นางสุธาชอบธรรม เจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ชำนาญงาน เริ่มทำงานเมื่อปีพ.ศ. 2521 บรรจุเป็นลูกจ้างประจำในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ ปฏิบัติงานหน้าที่คนงานประจำตึกผู้ป่วย จากนั้นได้ไปอบรมเพิ่มเติมเพื่อปฏิบัติงานที่ห้องแลบ และได้ลาศึกษาต่อในหลักสูตรเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การแพทย์ 2 ปี ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการเมื่อปีพ.ศ. 2526 ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การแพทย์ ปัจจุบันได้ปรับเป็นเจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ และได้ปฏิบัติงานที่ห้องปฏิบัติการกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์จนถึงปัจจุบัน
มาอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่เด็กจนเป็นสาวค่ะ <laughs> มีความภาคภูมิใจในหลายอย่างค่ะ อันหนึ่งล่ะก็คือภาคภูมิใจในองค์กรของเราที่เราเข้ามาอยู่ในใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ นับว่าเป็นบุญของดิฉันมากมายค่ะ ก็พยายามทำตัวให้อเลิศเบิกบานค่ะ เบื่อก็ลาไปปฏิบัติธรรมไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ได้ค่ะ มีความผูกพันในองค์กรคือเรามาทำงานเรามาทำบุญค่ะ สร้างบุญบารมีให้กับตัวเองให้กับองค์กรค่ะ แล้วก็ภูมิใจในเจ้าหน้าที่ของเราของแลบของทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นจุดไหนค่ะ เพราะว่าเรามีน้ำใจให้กันไปไหนก็อเลิศเบิกบาน อยากฝากลูกหลาน อยากฝากคนที่อยู่ อย่าคิดว่าตัวเองมาทำงานซ้ำๆแล้วเบื่อ อย่าทำงานไปวันๆให้ทำด้วยใจ เอาคุณธรรมจริยธรรมที่อยู่ในใจของเราออกมา สร้างเป็นรูปธรรมให้ขึ้นมาให้เป็นโรงพยาบาลเหมือนกับ S Credit คือเราผ่าน HA มาแล้ว ให้เป็นโรงพยาบาลที่เราปูพื้นทางเรียบมาให้ตลอดแล้ว ก็ขอให้ปูพื้นทางเรียบอีกต่อไป รุ่นลูกรุ่นหลานอีกต่อไปค่ะ
นายสงวนสุดทาง ตำแหน่งช่างต่อท่อระดับส2เริ่มทำงานเมื่อปีพ.ศ. 2525 ในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว ปฏิบัติงานในตำแหน่งคนงานโรงครัว และย้ายมาปฏิบัติงานที่ตึกผู้ป่วย 2 ย้ายไปเป็นคนงานห้องคลอด และได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างประจำเมื่อปีพ.ศ.
2537 ในตำแหน่งช่างต่อท่อ ปี 2540 ได้ย้ายจุดปฏิบัติงานไปเป็นคนงานที่กลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัวและชุมชน รับผิดชอบงานบริการห้องประชุมและทำความสะอาด จากนั้นได้ย้ายหน่วยปฏิบัติงานมาที่กลุ่มภารกิจพัฒนาระบบบริการสุขภาพและสนับสนุนระบบสุขภาพ ปฏิบัติงานบริการห้องประชุมจนถึงปัจจุบัน
ก็ภูมิใจที่ได้ทำงานอยู่กับโรงพยาบาลแห่งนี้ ซึ่ง ใกล้กับบ้านของตัวเองนะครับ ทำงานใกล้บ้านของตัวเอง และก็ครอบครัวก็สบายใจด้วยที่ไม่ได้ไปทำงานที่อื่น หรือว่าไปหางานที่อื่น แล้วก็ดีมากๆที่ได้อยู่โรงพยาบาลใกล้ๆบ้านของตัวเอง ก็ขอฝากข้อคิดที่เจ้าที่ทุกท่านนะครับ หรือว่ารุ่นบุตรหลานก็มีนะครับก็ขอให้ตั้งใจทำงานในสถานที่แห่งนี้ เป็นความภาคภูมิใจของเราที่ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่น ครอบครัวก็จะสบายเหมือนกัน
นายอภิเชษฐ์ สามิลา ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ระดับส2เริ่มทำงานเมื่อปีพ.ศ. 2525 ในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ ปี 2527 ปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้ช่วยนักรังสีการแพทย์ หน่วยงานรังสีการแพทย์ ปี 2537 ได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างประจำในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ ปฏิบัติงานที่กลุ่มงานรังสีวินิจฉัย จนถึงปัจจุบัน
ความภาคภูมิใจในการทำงานครับ ดีใจและภูมิใจมากที่ได้มาทำงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และก็ภูมิใจที่น้องๆนักรังสีเทคนิคไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่แทน และก็ดูแลน้องๆที่มาใหม่ จะฝากข้อคิดถึงน้องๆ อะไรที่พี่ทำดีแล้วก็ให้น้องสานต่อไป เราอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวเหมือนเดิม ให้มีความอบอุ่นเหมือนที่ผ่านมา เพราะว่าคนทุกคนที่เข้ามาให้มีความจริงใจให้กัน คิดว่าทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรามีแต่คนดีๆ ขอบคุณครับ
นายสมชัยสมจิต พนักงานขับรถยนต์ระดับส2เริ่มทำงานเมื่อปีพ.ศ. 2524 ในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว ปฏิบัติงานเป็นทั้งรปภ.ผู้ช่วยเหลือคนไข้ ขับรถรับส่งผู้ป่วย พนักงานทำความสะอาด ได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างประจำเมื่อปีพ.ศ. 2534 ในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ ปฏิบัติงานในหน้าที่ขับรถยนต์รับส่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ที่ฝ่ายบริหาร กลุ่มภารกิจด้านอำนวยการ จนถึงปัจจุบัน
ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องชาวยุพราชทุกคน ผมดีใจบ้างภูมิใจฝากลูกๆหลานๆที่ทำงานในยุพราชเดชอุดมช่วยกันรักษาสิ่งของของราชการและมีระเบียบวินัยทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ชาวยุพราชให้ดีที่สุด
นายแพทย์วีรศักดิ์ศรีชวนชื่นสกุล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม จบแพทย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น รุ่น 7 เมื่อปีพ.ศ. 2528 เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2528 ที่โรงพยาบาลมหาสารคาม ปีพ.ศ. 2531 ถึง 2537 ได้รับทุนโรงพยาบาลมหาสารคาม เรียนต่อสาขาศัลยกรรมศาสตร์ออร์โธปิดิกที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ปีพ.ศ. 2534 กลับไปปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลมหาสารคาม ในตำแหน่งแพทย์ศัลยกรรมกระดูกและข้อ หัวหน้ากลุ่มงานกายภาพบำบัด หัวหน้ากลุ่มงานอุบัติเหตุฉุกเฉิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านพัฒนาคุณภาพ รองผู้อำนวยการด้านทุติยภูมิและตติยภูมิ ผู้อำนวยการศูนย์แพทยศาสตร์ชั้นคลินิก โรงพยาบาลมหาสารคาม และในวันที่ 1 ตุลาคม 2561 ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วีรศักดิ์ศรีชวนชื่นสกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ความภาคภูมิใจที่ได้รับมอบหมายให้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ก็เป็นผลจากการที่เราตั้งใจทำงาน แล้วก็หมั่นสั่งสมความดี สร้างกัลยาณมิตรและช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ก็เลยได้มีโอกาสที่มาทำงานณที่แห่งนี้ ผมเชื่อว่าคนเรามีขึ้นมีลง ในช่วงที่เราตกต่ำก็สำคัญที่สุดคืออย่าท้อถอย ต้องหมั่นเรียนรู้หาประสบการณ์ เมื่อมีโอกาสขาขึ้น เราก็ทำงานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ ช่วยเหลือทุกๆคนครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับหมอก็ขอขอบคุณผู้เกษียณอายุทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมกันทำงาน ไม่ว่าจะหนักหรือว่าเหนื่อยหรือว่าทุกข์ท้อหรือว่ามีความสุขร่วมกันมา จนถึงอายุเกษียณ 60 ปีนะคะ บุคลากรที่ทำงานได้ถึงอายุ 60 ปีเนี่ยท่านต้องผ่านอะไรมามากมาย และเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาที่ร่วมกันด้วยน้ำจิตน้ำใจที่ทำให้โรงพยาบาลมา จะเป็นเกาะกำบังคุ้มครองให้ผู้ท่านเนี่ยเกษียณอายุยังมีความสุขในวัยเกษียณอายุก็คือในวัยช่วงปลายของชีวิตสิ่งที่พวกเราต้องเตรียมตัวในสำหรับในเกษียณของเราก็คือว่าเราต้องสร้างทรัพย์ภายในของเรานะคะทรัพย์ภายในก็คือสร้างกำลังใจของเราจิตใจของเรานะคะถือว่าเป็นเวลาพักผ่อนแต่ไม่ได้อยู่เฉยๆเราอาจจะทำเกษตรหรืออะไรก็ได้ที่เราชอบที่เรารักอยู่ที่บ้านปลูกต้นไม้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน หรือดูแลครอบครัวของเรา แต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็จะทำงานด้านภายในก็คือเราจะศึกษาดูจิตดูใจของตัวเองนะคะพยายามปล่อยวางแล้วก็ทำชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะอันไหนที่ยังยึดยังติดคิดว่ามันวางไม่ได้ก็ค่อยๆปล่อยทีละอย่างสองอย่างนะคะหลังจากนี้ผ่านไป สิ่งต่างๆที่เข้ามามันจะเป็นบทเรียนสอนเราเป็นประสบการณ์สอนเราให้เราเนี่ยปล่อยได้มากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้มากขึ้น ก็ขอให้ทุกท่านที่เกษียณอายุนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ก็ขอมอบกำลังใจให้ทุกท่าน และเวลามีความทุกข์หรืออะไรขึ้นมาโทรหาหมอได้นะคะ หมอยินดีมาเจอกันได้นะคะ เรายินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป